เล่นซามูไร และอยากได้ดาบซามูไรดีๆ ดาบที่มีท่าฟันโคตรเท่ มีความไวในการออกท่าสูง ขอแนะนำ Moonveil เป็นดาบที่มีระยะการโจมตีที่กว้างกว่า ดาบยูชิ katana ดาบเริ่มต้นของคลาสซามูไร ไปดูกัน ถ้าอยากได้เจ้านี่มาครอบครองต้องทำอย่างไร ไป วาร์ปตามมาเลยครับ ดาบ Moonveil ก็จะมีค่าพลังและค่า status ที่ต้องการตามนี้ครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจทหาร2คนข้างหน้าก็ได้นะครับ กระโดดชิดซ้ายไปเลยก็ได้ ถึงส่วนที่ยากที่สุดแล้วครับ คือต้องฆ่าบอสในดันนี้ พยายามตีบอสแบบ Heavy Attack ไว้นะครับ บอสจะ stun ได้ง่าย ถ้ามันชูคอขึ้นแบบนี้แล้วมีไฟที่ปาก แปลว่ามันจะใช้2ท่านี้นะครับ ก็คือมีท่าพ่นไฟไปข้างหน้ากับท่าพ่นไฟแล้วพุ่งใส่เรานะครับ ท่าพ่นไฟไปข้างหน้า วิธีหลบคือการเบี่ยงออกซ้ายหรือขวานะครับ อันเนี้ยเป็นท่าปล่อยไฟแล้ววิ่งนะครับ วิธีหลบคือ วิ่งไปทางซ้ายหรือขวาของตัวมังกรด่วนๆเลยครับ ค่อยๆหาจังหวะตีตอนที่มังกรหยุดโจมตีนะครับ ท่านี้เป็นโอกาสทองของเราแล้วนะครับ มังกรจะปล่อยไฟไปด้านหลัง เราก็สามารถกระโดดเข้าไปตีได้ ท่านี้ก็กระโดดหลบได้นะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็ถอยหลังออกมานิดหนึ่งเนี่ยว่ะ นี่แหละครับตี Heavy Attack บ่อยๆ มอนจะสตันนะครับ เดินเดินอยู่ก็ระวังไฟที่พื้นด้วยนะครับ แรงมาก ท่ากวาดดาบที่เกือบ 360 องศาเนี่ยนะครับ ก็เป็นท่าที่หลบค่อนข้างยากนิดนึง ต้องกลิ้งหลบตอนที่มังกรฟันพอดีนะครับ ท่าฟันนี้เป็นท่าที่กะจังหวะยากมากๆนะครับ เพราะง้างนานมากกว่าจะฟัน นั่นไงโดนไปทีตัวเกือบขาด กดฟันไปเรื่อยๆน่าจะแรงกว่าเอาดาบไปทิ่มตานะครับ แต่ข้อดีของการทิ่มตาคือเราจะได้พักสมองสักวิสองวินะครับ อืม วิ่งไม่หยุดเลย ก็จบไปแล้วครับ กับการตีมังกรลาวา อย่าใจร้อนนะครับ ฟันทีละครั้งก็พอ แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ ดาบ Moonveil ดาบนี้ก็เหมาะกับผู้เล่นสาย INT DEX นะครับ หรือ INT Strength ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ บายครับ